สวัสดีค่ะ ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้วเพิ่นกับว่าว่าเป็นซานเราเพิ่นกับว่าตีให้แล้ว
เอ้ยมันเป็นซีแบนนี่เด้
ตีตี
แต่ว่ามันก็เป็นแปลกๆล่ะ
เนาะเป็นเป็นออกมาสองคนเป็นเป็นอยากอายเนาะ
มึงร้องเพลงหยังมาหัน
ผัวมา
อยู่ใส่ล่ะ
พ่อ
เอิ้นมาทำไม
พ่อ เอา
อ่ามึงเอ้ย
พ่อแล้ว
ป้าเขาอยู่ใส่แม่ป้าเอิ้นมา
ป้าป้าแล้วเร็วป้าพ่อ
แอะแอะแอะ
เห็นว่าไอ้ซุ่มแดนเซอร์มัน
ครับ
ถ้าเอาแต่แม่อยู่นี่เร็วๆดู
แดนเซอร์ตามกูมาสัญญาแต่อีหานี่กันเลย
เอาเฝ้าย่างแม่พ่อ
ไปใส่มาเดี๋ยวเนี่ย ป้าพ่อป้า
ปากเสียเนาะ
เอาเขาเอิ้นพ่อพ่อเนาะบ่เป็นเจ้าตี
พ่อ
พ่อมา
เขาเอิญมึงบักปอบ
เอาติครับ
เดี๋ยว
พุ่นอยู่ทางเมียมึงพุ่น
เอ๊ะ
เดี๋ยว
อีหยังค้าง
อ่ะ
อีพี่ก่อนคือว่าเป็นทรงนี้
<laughs> มันเปียกนะครับมันเป็นหมาหยุย
ไป ไปเฮ็ดหยังมา
บ่แมน ไปหามูลเกี้ยวฮะนี่
เออ
เขายองใช้ปลาเฟี้ยงจนขาลอยเบิด
โอ้ย
เพราะอะไรพูดได้เกิดจะได้
อู้สมสมเป็นตะกินแล้วล่ะพ่อกินแล้ว
ที่เอากับเอากระเทียมมาเลย
สมโพด เออกระเทียมก็ขอเหนียวเนี่ย
ปาด คือมีหอดแมงสาบตอมหนาเธอลูก
นาหวานโอ้ยผีเสื้อ
โอ้ยบ่แม่น
ที่
นาหวานร้องหอมแก้มมึง
อู้ อุ้ยกูที่หัก
พ่อพ่อร้องหอมมึง
นี่
เนี่ย
ปาด
โอ้ย
เอา
เป็นหยัง
พ่อกับลูกหอมกันแม่ว่าไม่สิทธิ์หึง
เฮามาเนี่ยทีมงานซันเราดิแม่
เขาเป็นทีมงานเดียวกันเพราะฉะนั้น
เขาต้อง
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเอง
เออ เนี่ย
สามัคคีคือพังจำไว้
พลังพลัง
พลังพลัง
สามัคคีคือพลัง
พลัง
หวัดดีพี่น้องพร้อมกัน
อ่ะ
วันทูทีสวัสดีคร
สวัสดี
อ่า
ับ ซันเราบันเทิงศิลป์
ถ้าเราบันเทิงศิลป์ค่ะ
สำหรับบันเทิงศิลป์มาแล้วครับ
เออมาแล้ว
มาแล้วนั่นแหละ
เอาเขาว่ามารับห่างมาไทยก่อนเสียงเจียวเสียงเจียวมารับห่างเนี่ย
คือ เออ เนาะ จังไหนจังไหนจังกล่าวเอาห้องมาปะทะ
มื่อนี้ มื่อ มื่อนี้เพิ่นเลี้ยนเซินเข้ามาเป็นเกียรติอย่างยิ่งเด้
เอา
แมน
เอ้ยแมน
ว่าไม่รายการเขาบ่
โอ้ บอกเอา เอาเอาบรรยากาศเท่าเป็นตี
เนี่ยก่อน
หนีหนีหนี
แม่แม่มาพี่มาพี่
นั่น
ป้า
มาเวทีเพิ่นยังมาเว้าขวัญเพิ่นอยู่เอ้ย
ว่าขวัญนี่ยัง
อีหนูตลาดได้เหรอ
โอ้ยไปอย่างอีหนูกรุงเทพ
อุ้ยกระสร้างกระสร้างเพิ่นเอ็ดของอีพีสองของอีพีเจ็ดแล้ว
เออ
กะสร้างค่ะ
อือ
อีพี่สองคนเบิงมือตูว่าสันอังจะว่าอังจอโลด
อืม
บาด
แมน
สู้ป้าสู้สู้
เขาซื้อบัตรเขาว่าเบิ้งตี
บอ
เฮ็ดหยัง
เขานั่งแง่เบิงจอเดียว
เดี๋ยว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 
ใส่
สันหลังว่าเธอเนี่ย
เอา
สี่คนเนี่ยตี
ว้า
แม่นแล้วครับมาสี่คนนี่ล่ะ
มึงจะกู
เสียใจค่ะหน่อยตะลอยเปิดค่ะ
เออ
ที่สุดที่สุด
มึงจะกูขนพ่อกับแม่ก็มานะพุ่นตี
เอา
ใครเป็นไปได้กับขนมาสติสะเนาะ
ใส่อีใดหัวหน้า
นี่ดิ
ใส่ใส่
นี่แล้วนี่นี่
นี่
ผู้ใหญ่ๆนี่น้ำหนักหลายๆนี่
เนี่ย
นี่หัวหน้าซะ
เออ
เนี่ย
เราไปเลย
จังไดเธอจังได
ไปเลย
หัวหน้าเขาสวยจะตายนะคะหัวหน้าเสียงแก้วน่ะสวยจะตาย
โอ
เออ หัวห้น้าสันเราก็สวยคือกันค่ะสู
แมนบ่แม่นงามได้แต่เสียงแก้วเด้
บ่มีวิกซื่อๆบ่มีวิกซื่อๆ
เออ
เออ
สวยยังไงคือผมสั่นแท้
คันว่าสวยเขาว่ากล้ามีผัวรอดอก
เออ
อ้างแน่อ้างแน่
ผัวรอเขาอย่างนี้เนาะป่ะ
เนี่ย หัวหน้าเสียงแก้วก็คือกัน
เป็นหยัง
ไปยังจังได
คันบางงามบากล้ามีเมียดอก ผัวผัว
ผัว
ผัวผัวบ่มี
เอาตี
วายวายวายเวได้ยินแต่ว่า
กูจะบอกชนะเขาจะซื้อ
ได้ยินแต่ว่าทีมงานแอดมินกับทีมงานพอครัวมีท่องใส่หัวหนาบ่มีท่องใส่
โอ้ยภาษาท่องกูตัวไม่อยากใส่มากหรอกกูอยากฝนตกฟ้าห้อง
เออ
ท่องปลอมติ
แนะนำเขาแนะนำเขาก่อน
ยัง
ผู้ใดก่อน
เอาผัวกับเมีย
ผัวกับเมียเหรอเนาะผัวกับเมียเหรอเนาะ
ยืนชิดกันชิดกัน
โอ้ยพ่อกับแม่กูขี้เดียด
โอ้ย
ที่รักบอกก่อนเลย
โอ้ย
โอ้ยกูสิหักหักโหลด
กดเลยนะคะ กดปุ่มหักเลยนะคะ กดเลยค่ะ
มันมีอยู่ติ
หักมีแตะกดหัวใจ
ฟังเขาสิไล่งานตูน่ะนะ
เออบอกเบิ้งบอกเบิ้ง
เสียงแก้วอยู่ซื่อ
เออป้าจะไปยืนกลางมันคือผีหลอกวะพี่
โอ้ยบ่เข้ากันแล้ว
ๆอย่ากัดกันเด้อ
เอาบ่เป็น
อย่าเบาน้ำอย่าเบาให้กัน
เริ่มว่าให้กันแล้ว
ทีมเดียวกันเด้อทีมเดียวกัน
แนะนำตัวเถาะเรื่อยๆเถาะ
เริ่มเรียนมาเข้ากันแล้ว
จักรพันธ์เสียงอ่อนสวัสดีครับ
โอ้ย
เอาผัวกับเมีย
มันจะใส่
นั่นสกุลผัว
เสียงอ่านมันจะใส่หนู
นั่นสกุลผัว
อีแบบมึงหูปากอีแบบมึงหูปากมึงเตรียมปะทะกับกูเนี่ย
เอาไปเท่า
เต็มปากเต็มคำเนาะผัวพะนะ
สวัสดีครับผมพระเอกท็อปนรากรสลับบันเทิงศิลป์ครับหัวหน้าผู้นำทีมงานได้อนี่
คือว่าผัวกับเมียคือนามสกุลบ่คือกัน โอ้ยซ้ำนี่กับบ่เข้ากันแล้ว
หมอลำบ่ได้ซ้อมกันเดียว
เฮ้ย เศร้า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 มันบอกเข้ากันแต่นามสกุลนี่แหละอย่างอื่นมันเข้ากันดีขึ้นอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
อย่าไปแน่
อย่าไปไกลเข้ามาลอย
เออรถโรงพยาบาลมาใส่อีปลาหมึกยักษ์นะสู
อย่าไปซุ้มหมอลำผสมประกอบ
เอ้า
เอา
โอ้ยทุบทุบของเขาอีเตีย
กระสร้างเตียกระสร้างมึงดูซุ้มจอยกับจอยอีอ้วนมึงดูอ้วนกับอ้วนคู่กัน
อ้วนกับอ้วน
คู่กันแล้วก็หุ่นดี
อ้วนกับสร้าง
อย่ายอมนะนี่
กินแซ่บอ่ะ
เออ
เอาเปรียบเด้อที่มีเอาเปรียบ
เป็นหยัง
เอาแม่เดือนเพ็ญมาพร้อม
โอ้ยพ่อกับแม่เป็นตะเปลืองเข่าเปลืองน้ำให้เนาะสูลูกไม่ใหญ่โพดโพดเถอะ
มึงมายืนเถียงกับกูดู
ๆเออเอา
ผู้ใดง่ายกว่ากันพี่น้องโหด
เออ
อีแม่แค่
ป้านมแหม่นมแหม่มึงคือบอกไปไอ้
อย่าลำ
พิษกันแล้วพิษกันแล้ว
กูบอกว่าอย่าลำหนาอีฮา
มันเป็นการแสดงซื่อ
ขันว่าเก่งเขาประกาศตั้งสันเรามาดอกพระเอกนางเอกเขานี่
เออ
ซ้ำนี่กับว่าเป็นวงเตี๋ย
เอ้ามึงเถียป้องไงคือทางสนามบินถึงอีกค่ะ
ๆเดี๋ยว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 
วงบ่วงกับพี่โดมเด้อ
มามาบอกไงเถอะ
อย่าง
มาสี่คนมีนักดนตรีมาอยู่ติ
อย่างก่อน
มีนักดนตรีมาบ่
โอ้ยรุ่นนี้เขาไม่ได้พกบ้านตีน
โอ้ย
บ่มีจังไหนอาจารย์อาร์ตมักเบิร์ดได้นี่มักเบิร์ดได้นี่มักเบิร์ด
จังสัตว์ปะทะกันเลยบอกกันแน่อีเลีย
เอาเลยป่ะ
คันกูยานคนกูประกล้าขี่รถผ่าน
อีเอบอลมึงยืนเลยมึงอย่ายันสู่มันเลย
มึงไปท่าเขามึงส่งกูไปประกวดนี่นะ
เออมึงกับบังหุ่นก่อนมึงสูสีกับมัน
เออ
เออ
ใส่สุดเท่ากัน
มา
ขอโทษเด้อ
มึงใส่มาหาพองติสุดที่มึงเงินนั่น
เอา
นั่นพ่อปันกัน ซุ้มหัวหน้าไง
มึงติดมาหาพ่อมาติกินเพชรอีเป็ด
แม่มึง
อย่า มาอย่า
มันด่าเจ้าแม่
อย่าเก่งน้ำกูกูบอกแล้วเป็นได
เขาต้องสู้ดิแม่
สู้ได้ไหมสู้
เขาเขา
เอมอ๋ออีห่าเอ้ยเนาะมึงแต่งมาพอมึงตีหนาขาวกูบอกมึงหลายเทียแล้ว
นั่น
มึงเห็นให้หยังปากเบอีขี้ขามึงมึงก็บ่แต่งดีๆก็นะ
เขาด่ากันเองแล้วเขาด่ากันเองแล้ว
มันด่ากัน
แต่งหน้าเทียนไหม
นั่น
ก็สื่อกันแล้ว
มัดแกะว่าสันมึงคิดว่าเจ้าของก็พอจะม่านผีเป็ดมึง
มันด่ากัน
คอยแต่งหน้าเทียนไหม
สนะแท้ๆมือนี้เฮา
ยี่จะเป็นเนาะหัวท้องว่าสันกูเป็นหมอยฝรั่ง
มันด่ากันแม่
มึงเคยสีหีตีมึงก็หูจักว่าหมอยฝรั่งแล้วดิ
กูเดาเบิ้งซื้อนี่ล่ะ
โอ้ย
แน่แน่จริงเป็นบ่
เอ้า
มาเลยลีลาเอ็มเชฟ
มีอย่างมาแข่งค่ะซานเล่ามีอย่างมาแข่ง
โอ้ยมึงกูนี่แคบแรงกระสอบสอบสมัยบุญ
นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวยังเกาะให้ยังเกาะ
แรงกระสอบ
แลนกับบ่ได้ให้แลนกระสอบเป็นศิลปินนี่เขาต้องดวลเต้นดวลเพลงกันแล้วเนาะ
เออ
ภาษาเรียนกระสอบกับมาคุย
เอา
เออ
กูกินก๋วยเตี๋ยวเผ็ดเผ็ดเหมือนถ้วยกูยังบ่ปากอีปอบ
โอ้ยกูยังกินปลาแดกกวางมูลสามปูกุด
สมเชงมานี่จากบาทอีล่ะ
ป้าป้าป้า
ไม่ได้เกี่ยวกับ
เออ
ป้าหัวหน้าปอดอยู่ทั้งหลังหมูประมาณทั้งหนากับหมู
หมอลำ
มาประชันเขาด้วย
เออ
โอ้ย
แม่เขาว่าได้เถอะเดี๋ยวนี้
อย่ามาใกล้กูไหลอย่ามาใกล้กูไหล
เป็นหยัง
เออ
กูย่านลกเอียง
เอออย่างเนี่ย
เก็บเครื่องประดับไปเขา
โอ้ย
แม่
อย่าไปใส่บางนั้นคันใส่บางนั้นเห็นแต่เขาสวนเข้าง่วเท่านั้นตัว
ลาอีนี่เสือกูครึ่งว่าบามันเท่านี้เนาะ
เอาค่อยเข้าใจผิดที่สวัสดี
เอียง
สวัสดีอิงว่า
โอ้ยว่าเป็นยังไงอีหมา
โอ้ยเนาะเชฟบะจังหวัดสมเชงลองดูเอาจากเบิ้งเนี่ยเบิ้งลีลาดูเอ๋มึงสู่เลย
เออ
เออเออ
ขอลีลาก่อนขอเบิ้งลีลาไฟกันก่อนในสองนั่งเนี่ย
โอ้ยเจ้าคือบ่ลองเองเดี๋ยวนี้
บอบอแมนอีสองนั่งสุดสีน้ำเงินนี่แม่ ขอเบิ้งปะทะลีลามันจะมาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเชฟบ้านจะถอดหมวกก่อน
โอ้ย
บ่แม่นหมวก
บอแมนหมวกไม่ได้นะเนี่ย
วิกวิก
โอ้ย
หมวกเนาะเอา
พจมานหน่อยได้เนี่ยเอาไหม
จะเอาจิวจมูกทิมให้หยังใส่
ว่าได้ใส่ว่าได้คือเก่าได้ผม
ตุ้มหูผู้ใดเขาแดนเขาแดนเซอร์ซะนี่
พวงกุญแจ
มันเตียนแห้งมันมันเตียนแห้งดิ
ไม่อย่าง
หูหูมันโกน
เอาเพลงมาส่งเชฟบะจากบาททุกขอเบิ้งกันน่ะสิสู่เยี่ยมอ่อนเขาได้บ่เอา
ตัวเขาได้เอ็มเด้อ
พ่อ แม่ลบมาให้ป้าสู่เฮา
เอากระ
ยายเทียนา
เอา
คักได้ไหม
เทียตามารับเสียงแก้วเด้อ
มาหยับมาก่อนเออเอา
เอาตั้งท่าดีๆเชฟบะ
เนี่ยเออ
คุณชอบไหมครับไหมครับผู้
เนี่ย เออ ได้
ชอบหญิงตรงไหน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 บอกเคยใจบอกหน่อยเถิดนะ
เฮ้ย เออเออเออ เดี๋ยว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  เห็นว่าเป็น
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เห็นว่าเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยัง
เขายังเขาเบิ้งเทิงซื้อๆเพี้ย
ว่า
แม่ป้าคอย
มึงทาถอดเกือบก่อนมึงทาถอดเกือบก่อน
ถอดหอดเกือบบาทนี่
หุ่นตั้งแต่ที่เชฟบ้าได้ละที
ซาดเล่าเพ่นี่ใครโลด
โอ้ย
อีหลี
เตรียม
หุ่นแบบไหนที่เชฟบ้าที่สู
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เตรียมซื้อยาพาราไปกินแก้ไขโรดเด้อ
ดูถูก
รุ่นนี้กินยาหยัง
อย่าปอก
ขอบ้างนะขอบ้างเชฟบ้าสั้นเหล่าดูเอา
มา
มาอาจารย์
เชฟบะ
ไป
คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ ชอบหญิงตรงไหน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 บอกเคยใจบอกหน่อยเถิดนะ
เดี๋ยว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 ขอย้ายคณะเด้อขอไปทางพี่เออเออ
ภาษาปวดขาซื้อเนาะ
เป็นหยัง
ดีมาก
เอา
สั้นเราโกงด้วยค่ะ
อ้าวอีตะบัดสัตว์มานี่
บ่แมนเอ้ยพี่กับน้องเขาพัดผากมาจากกันโดนแล้ว
สั้นเราโกง
โกงจังได
บ่คิดทามาเองกอบทากูว่าหัน
ป้า
บ่แมนมันบ่แมนเด้แท้ๆมีท่าไม้ตายมีมีไม้ตายพร้อม
ขอเบิ้งได้เปรีย
แต่ว่าบ่อยากเต้นต่อเพราะว่าย่านอาจารย์ดนตรีค่อยแข็ง
โอ้ยขอเบิ้งไม่ก็น่ะ
ป้าป้าป้าตีลังกา
เอาจักซี่
ดีป่ะได้
สมเสงบ่ต้องลอง
เออ
กูลองเอง
พัดมึงตีร้องเองตี
แน่นอน
ไปสิเต้นให้มึงบัดนี้
อีวันวันน่ะเด้
อ่ะร้องมึงกันน่ะเออ
เคปะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มทรยศกูแล้วเริ่มแล้ว
อาจารย์เตือนเตือนอาจารย์
เขาสิบ่เชื่อว่าเฮามานํกัน
หลายจะซื้อหลายเพราะคุณภาพ
หามึงคือบ่น้ำผัวก่อน
พี่
เอาละ
พี่
ละ
ฟังเมียก่อนจังไป
เอาไปเส้นนะ
บ่แม่นสูที่ค้ำทางไปคือเขาปิดไฟอยู่ทงหน้านี่เด้
นับไหมอ่ะนับไหมนับให้กันได้เอาหนึ่งสองสาม
เชฟปะคุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
ไม่ตายแม่ไม่ตาย
ชอบหญิงตรงไหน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 ลองไปใจบอกหน่อยเถิดนะ
ไป พ่อแม่สู้
เชฟปะ เอลยี่สิบแปดแปดสามสิบห้า นะ โกงโกงนาเกียร์เล่าโกง
เดี๋ยว
อนาจารย์
หน้าผากหน้าผากนี่หน้าผากเทิงหรือหน้าผากใต้
เออ
โอ้ย
มันมันบ่แม่นหน้าผากเทิงเดี๋ยวมันหน้าผากใต้นี่
อีสมงัว
สมเชงเชง
เสมสมสมเชง
เป็นตาแซ่บแท้
กล้าถอดว่าอีเล็กกล้าถอดคือกูบอยอยู่นี่
เออ
ตุ๊บตับแข็งแล้วลูก
ตุบตับตุบตับไอสิบอกมึง
ข่อยคือผู้น้อยกูมู
บออย่าเฝ้าเด้อ
ให้ยังไง
มันเป็นโอกาสดีมึงเนี่ยเลี้ยงอนาจารย์มึงถนัดที่ดอกไอ้บาเออ
ใส่ใส่ใส่
ตายกูบัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเป้าเดี๋ยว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 สั้นเราแพ้แล้วค่ะแพ้เสียงเจียวแล้วเนี่ย
เป็น
แม่มองไหน
แพ้แล้วเนาะบังนมอีตุบตับอีนั่นบ่มีนมซ้ำ
โอ้ยสาดนมขนมปลอมอีปลอมทั้ง
อีนั่นก็บ่มีนม
อย่ามาตีกูเด้อกูของคืนเด้อ
โอ้ย
โอ้ยต่อยมึงขอขืนมึงก็เตะปากกูบ่หอดดอกกี่หน่อย
ไม่ยังเอ้ย
ลูกลูก
ลูกแล้ว
ลูกก็ตี
เออ
เอ้าขายังคืบเดียวกับมันขากบใช่ไหม
อุ้ยแพ้มัน
ถ้าขาแกตีกูก็สูงกว่านี่
ตับ
ประเภทดูถูกคนน่ะเนาะ
อุ้ยนายแหมมันคือพวกเก้าตักขี้หมูอยู่เฮี้ยกูแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาดูถูกละ
ฟัง
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เชฟบ้าไปแล้วเห็นปะ
เออ
รอบนี้แข่งร้องเพลงกับมันเลยกับจะสู่มันได้
เออ
เพลงนี้อีตับมึงเลย
เพลงหยัง
คันหูเอามึงมึงข้างเลยข้างคัก
เอาข้าง
ไม่ใช่สีข้างบ่เป็นแล้วไม่ใช่ข้าง
พี่
พร้อมพร้อมคันหัวอาจารย์คัน
ขันหูพี่ขันหู
เออ
เอาแต่แม่เจ้าของหลอก
รอบนี้ประกวดร้องเพลงกันนะฮะเฮ้ย
ยุยุยุ
เฮ้เฮ้
เฮ้ย
ปิกกี้เอ้ยมาบังหัวมึงเด้อ
ซานเราเต้นมาได้ที่ดอก
เออเอาเราเดี๋ยวออกเรื่องออกไล่เรา
เดี๋ยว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  อาจารย์ได้เฝ้า
ไม่ยังอ่ะ
ยูซื่อๆสกอนไหมให้ทั้งนี้สกอน ให้เกียรติเขาเขาเป็นเจ้าของงานทีมเจ้าของงานยูซื่อ
บ่ท่านให้เต้น
ทีมไผ่ทีมมันเป็นเจ้าภาพเนี่ย
เขียมเขียมเขียมไว้ก่อน
เป็นแค่แขกรับเชิญในส่วนลวดลายเจ้าภาพเขาเล่นซะก่อน
อาจารย์ๆยูซื่อๆเบิ้งเจ้าภาพเขาเล่นก่อนเนี่ยเออ
ชะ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 
สวนว้าวว้าว เอาท่ามาน้ำท่ามาน้ำเออ เออเออนี่ละ เฮ้ย เเนี่ย เนี่ย เลิศเลิศเนี่ย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรขนลุกทุกที
โอเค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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาได้บอสสำเร็จเฮ็ดเป็นบอสยั่วเป็นบอสเคยยั่วบอส
ไก่หน่อย
โอ้ย
ยังไกลหน่อย
จิ๊บจิ๊บ
มาคุยตายไปเนี่ยเนาะขอฟังกันนะ
สู้แม่สู้
ยั่วเป็นคือเขาบอกเฮ็ดเป็นบ่ยั่ว
เอาคักคัก
ยั่วอะไรบ่ได้ปวดขา
จะเต้นแห้งหรือบังแข้งเด้อ
หัวเข่านะหัวเข่าหรือโตนมันแน่
โอ้
ยพูดอ่ะ
เนี่ย
เสียงไม่ยิ่งแหม
ป้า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 
เออ
ป้าขันหูขันหู
เอียง
ขันหู
เอียง
นี่มีอุปกรณ์พ่อบัดนี้
เขาแข่งร้องเพลงหนูบ่ได้มาแข่งเดินนำมาเยอะมึงเอาไม่ไม่เห็นหยัง
ไม่นะไม่เจอเดี๋ยวนี้
ไม่หยัง
ยกน้ำหนัก
ดัมเบล
เอาไว้กันนะขอฟังไว้กันนะ
อาจารย์ทำไมดู
แบบไม่ยิ่งขอแบบไม่ยิ่ง
มันมาถือค้อยใหญ่มาสิ
เอาแบบยั่วยั่วยั่ว
ว้าวว้าวว้าว
เนี่ย
ได้ฟิวเราได้ฟิวเราบัดนี้
สร้างฟิวสร้างฟิวไหม
สร้างฟิวเจ้าของมาบัดนี้
มุนเห็นไหม
ตรวจโควิดป่ะ
ฮะมุน
พ่อใจเย็น
ฟัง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 
เออนั่น
รถทับหมารถทับหมา
ทับหมาพอมึงบอก
เอาขึ้นมาแหงแหงสั้น
เออมันคือแมวหน่อยออกลูกใช่ไหมเนี่ยเอา
เออ มันมีแห้งมันแต่ยิว
โอ้ย
ทำไมรู้จัน
เจเจขอข้างเพียวๆด้วยเอา
ขึ้นไปสีดีๆสิพี่
เอาไหมด้วย
โอ้ยกูสั่งพอกูเลย
โอ้ย
บักทับกันเลย
ให้เขาชนะซะ
เขาเศร้าแล้ว
กันเธอไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาเปล่าก็ไม่หายแค่จริง ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุ่ม
เวอร์ชันฝรั่งเวอร์ชันฝรั่ง เวอร์ชันฝรั่ง เอาขั้นหูเวอร์ชันฝรั่งไหม
อ๋อ โอ้ yes
โอ้ย
โอ้ yes
เศร้าแน่
ให้เขาชนะซะ
มันละคือหมีหนาวนี่
ให้เขาชนะโลดหนึ่งศูนย์แล้ว
นั่น เอาพูดอะไรคือข้างเนียนแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไผ่บอกว่าไงนะ
บ่แม่นนักดนตรีเปิดหนังโปด
นั่น
นั่น
เอา
เดี๋ยวก็ค่อยแข็ง
มีหนังญี่ปุ่นก็มี
เสียงผู้ใดว่างหันมันมันมันคือเสียงหัวหน้าสั้นเราเถอะ
ไหน
เสียงคือหัวหน้าสั้นเราเถอะ
คือสิรู้แล้วเนี่ย
เอา
ข้างที่
เอาแท็กซี่ ลูกน้องแข่งกันคงบดี หัวหน้ามาข้างแข่งกันมึงดูนี่
สู้ๆที่รัก
ต่อให้แขกรับเชิญก่อน
เดี๋ยวอย่าเผาอย่าเผาพ่อหอมแก้มแม่ให้สู้ๆแน่
กำลังใจกำลังใจ
กำลังใจแน่เท่า
โอ้ย เอฟออนหอมคอยแน่หนีไกลๆขับกูติดมแก้มมึงกูไปดมดากหมาที่ว่ามีแห้งบอก
ไปไป ใจ
โอ้ย
ทันหอด
เดี๋ยวจะเปล่า
ท่านไหนแข่งติ
อีขาวไปใส่ขาวขาว
เดี๋ยว
ขาว
เอิ้นมาหยังเอิ้นมาหยัง
มาหอมแก้มหัวหน้าเสียงแก้ว
บ่ได้มีผัวเป็นหมา
เตี่ยวเขาอย่าหยานเตี่ยว เอาเลยเขาเขาเห็นให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเขาได้เปรียบ เออเนี่ยเออ
อุ้ย
ใส่
เฮ้ยยับยับไปเนี่ย
ถอยถอย
ขี้เดียดยับไป
ถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขี้เดียดนมขี้เดียดนม
โอ้ยน้องกับน้องแข็งแข็งก็บักตูมกาดิน้อง
เอ้าจะคือหัวจัก
แม่สู้
หัวหน้าเสียงแจ๋วมาก เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้
งานพาไม่ตายออกมาแม่
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวสูไปก่อนสูไป สูไป
เออ
เราจะมาดูกันนะครับว่าภายใต้หน้ากากกระตาจะเป็นใคร
โอ้ย
คนละอันกัน
เขาหุบแต่ไม่ได้ขนาดที่ไหนหามึง
คนละรายการตัวนั้น
ข้างไม่ก่อนนะ
ให้ข้างไหม สิมาเออเอออย่าง
กับคนข้างบ่เปลี่ยนเอาอย่างสี่ที่รักข้างให้เพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นจะได้อยากอายเฮา
พ่อต้องไปยืนใกล้
อันเขาขอเขาขอแบบว่าข้างแบบภาษาญี่ปุ่นน่ะที่เฮ็ดดุๆนั่นแหม
อันเมื่อคืนเลยบ่
ไปสไลด์ซอกคอให้ไม่รู้
เฮ้ยเว้ายันแต่เขาบ่หูเนาะ
พ่อต้องกอดพ่อต้องกอดแม่ต้องมาจิข้างได้
สไลด์ซอกคอเลย
โอ้ยกูว่าแล้วกีฬากันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว หัวหน้ายังมาสวดลวดแท้
เอาเอา
ของเขาไหม
ขออนุญาตได้บ่ กูเปลี่ยนคณะท่านบ่ตอนนี้
หยุด
ไปยังมึงสิเปลี่ยนไปยัง
โอ้กูเบิ่งหัวหน้าแล้วไปตะเหล็กบ่อยู่รอดบ่กูว่า
จะยืนกับพายุ
ข้างไปเนี่ย
ข้างแม่หนู
ให้ข้างได้ตี
เออ
ข้างในดอกข้างในดอกก่อนเอาก่อนข้างความข้างความ
เออเออ
หนึ่งสองสาม
ดนตรีอยู่ยั่วนะอาจารย์ดนตรีอยู่ยั่ว
แต่เด้เด้เด้ตูมตามน้อง นี่สร้างไหนสร้างไหน เนี่ย
เขาได้สบตากันในขณะนั้น
อีคือ
นั่นเริ่มมา
เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆกัน ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายลุกเล้า ลูบสไลด์เข้าไป ลูบสไลด์เข้าไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเธอไปโดนของแข็ง แล้วเธอได้ตะโกนดังๆขึ้นว่า
โอ้ยหัวเข็มขัด
โอ้ย มึงมาได้เล่นน้ำเขาเขาเล่นยุพี่ได้เลย
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
ฮะ
แข่งจังสี่มันปะขี่ปะติ๋ว
อย่างอ่ะ
ซ่านเราเนี่ย
เออ
มาสี่คน
แมน
เออ
ก่อนล้ำจ้างแต่งบ่
เอา
แต่งเอง
พี่วางสั่น
ผู้ใดเป็นคนแต่ง
ละ
สโลยล่าใส่มาเถ่าแห้งแท้
เอาจักจักแซมเปิลหน่อย
เอาสิเสียโซ่ก่อนล่ำตี
ๆเออโซ่ก่อนล้ำน่ะเนาะทางเฮากันบ่ท่านได้ปล่อยคือกัน
เอาจังโอ้ยบ่ต้องก่อนล้ำยาก
เอายัง
เขามีเพลงประจำตัว
เออ
ซ่านเราบันเทิงศิลป์
ขอฟังในเปียง
มีบอมีบอเสียงเจียวมีบอ
มีคือกัน
ลองดู
อาจารย์ได้บอ
เพียงหยังเอาเพียงหยัง
เพียงประจำเทียงเจ้าเตียน
เออ
นกจ้า
เฮ้ย
ไม่ใช่นกก็ได้
เอาตี
ของเฮาก็มี
มึงเปลี่ยนชื่อไหม
เอาตี
บ่แมนบ่แมน
แต้วจ้า
วายเสียใจ
หัวหน้าซื้อแต้ว
เนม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 ละเอ้ยให้พันหนึ่งมึงตั้งขี้กูให้มันถือเด้อ
ตั้งขี้มาตั้งขี้มา
ซานเราบันเทิงศิลป์ตี
ซ่านเราบันเทิงศิลป์ซ่านเราบัน ซ่านเราบันเทิง
โอ้ย เล่นว่าเข้ากันแล้ว
หัวหน้า
เดี๋ยวเจอเพลงมูข่อย
แม่เดี๋ยวบอบอ
เออเออเออ
ซานเราบันเทิงศิลป์ซานเราบันเทิงศิลป์กับโหดที่ดินวางแผนสมุกซานเราบันเทิงศิลป์ซานเราบันเทิงศิลป์ผู้สาวดีดพิน
โอ้ยก็แบบนี้อ้วน กูสวนรอดกันแล้วกันเนี่ยหมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลาเลยแล้วค่ะรับเชิญค่ะรับเชิญ
หนู ถึงกูสิรับเชิญกูก็หนาสวยก็มึงนะคะ
พี่น้องขาเบื้องเลยค่ะให้หนาสวยก็กันค่ะ
เออ
พี่น้องเบิ้งค่ะ
ซูมค่ะ ซูมค่ะ
ถึงมึงสิหนาสวยแต่กูหนาหวานว่าผีเสือตอมหนากู
เออย่างแท้ลูกสาวกูก็หีไงกับมึงแล้วกัน
มึงบอกไปเลย มึงบอกไปเลย ภาษาผีเสื้อทางเข้าแมงบ้านผุ่น
โอ้ย
เอาช่วงนี้ไม่ต้องบ่หลายยายห้างดอก
เป็นหยัง
ให้เขาซะเขาชนะเขาแล้ว
เขาชนะแล้วล่ะ
เออ
ไปไปไป
ซะ
เขาชนะแล้วปล่อย
ลองเพลงโหลดลองเลยอยากลองอยากลอง
เวทีนี้เป็นของเขาล่ะเขาล่ะเขาล่ะ
เอาซะเอาซะตูไปละตูไปละเอาโหลด
มามา
หัวหน้า
ผมก็รู้ตีไปเนี่ย
หัวหน้า
เข้ามา
ครับขอบคุณแรงใจที่มีรักแฟนเพลงมอบให้กับธิดารับบันเทิงศิลป์
ฟ้าด้วยพิธีกรมุน
โอ้ยเป็นบันเทิง
ไปก็ได้ยาน
เออ